จับตาพายุลูกใหม่ พร้อมวิเคราะห์เส้นทางและจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 18-21 กันยายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มีข่าวด่วนนะคะ มาแจ้งสำหรับพี่น้องที่ติดตามคลิปพยากรณ์อากาศของช่องชาวบ้านตาดำๆอยู่นะคะ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะมีพายุเข้ามาที่ประเทศไทยสักทีนะคะ เนื่องจากว่าต้องการน้ำมาเติมในพื้นที่นา อยากจะให้ฝนตกหนัก เนื่องจากหลายพื้นที่ประสบปัญหาแล้งอย่างหนักเลยนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีสำหรับบางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมอยู่เป็นประจำนะคะ เนื่องจากแบบจำลองของแอป Windy นะคะ ได้มีการวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ไว้ว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน ปี 63 นี้นะคะ จะเริ่มมีพายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าใกล้ประเทศไทย หรืออาจจะมีการเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยก็ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดแบบจำลองให้เล่นดูแบบยาวๆก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนนะคะ ว่าพายุเริ่มก่อตัวขึ้นจากตรงไหน แล้วก็มีทิศทางการเคลื่อนที่ยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกหนักกันค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันพฤหัสที่ 17 กันยายนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจุดที่หมุนๆตรงนี้นะคะ เริ่มมีพายุก่อตัว ซึ่งอาจจะยังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะคะ ทางด้านประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะคะ อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ตรงที่เป็นตัว L นะคะ พายุเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็เคลื่อนเข้าใกล้ประเทศเวียดนามเรื่อยๆนะคะ นี่เข้าวันที่ 18 กันยายนแล้วค่ะ จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็วงก็กว้างขึ้นค่ะ พื้นที่สีเหลืองแดงก็คือจุดที่มีฝนตกหนักนะคะ วันที่ 19 ค่ะ เข้าใกล้ประเทศเวียดนามมากนะคะ แล้วก็น่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงค่ำวันที่ 19 กันยายนค่ะ เข้าวันที่ 20 นะคะ ภาคอีสานก็จะเริ่มได้รับผลกระทบก่อนนะคะ สังเกตว่ามีจุดสีแดงพื้นที่สีแดงในพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ เราจะขึ้นอีสานตอนบนนะคะ แล้วก็ภาคเหนือในวันที่ 21 กันยายนค่ะ แบบจำลองของแอป Windy ณ ปัจจุบันนะคะ ดูได้สูงสุดแค่วันจันทร์ที่ 21 กันยายนค่ะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง พายุอาจจะอยู่นานกว่านี้ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางไปได้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าเอาข่าวมาแจ้งให้พี่น้องทราบ แล้วก็จะได้เตรียมรับมือกันได้ทันนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์พื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกหนักกันนะคะ ช่วงวันที่ 18 ยังไม่ค่อยจะได้รับผลเท่าไหร่นะคะ ดูวันที่ 18 นะคะ 18 ยังเป็นสีฟ้าปกคลุมอยู่นะคะสำหรับประเทศไทย พายุก็ยังอยู่ในทะเลค่ะ พอค่ำวันที่ 18 นะคะ เข้าเช้าวันที่ 19 ก็จะเริ่มทางฝั่งภาคอีสานแถวรอยต่อสปป.ลาวนะคะ อย่างเช่นมุกดาหาร บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ก็จะได้รับอิทธิพลก่อนนะคะ ต่อไปดูช่วงกลางวันนะคะ พายุเริ่มเข้าใกล้มาเรื่อยๆค่ะ ทางภาคอีสานก็จะเริ่มมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ จุดสีแดงนะคะ ตอนนี้ขึ้นฝั่งเข้าใกล้เวียดนามนะคะ จุดศูนย์กลางยังอยู่ในทะเลแต่ว่า รัศมีของพายุนะคะ เริ่มเข้าเวียดนาม แล้วก็เข้าลาวแล้วนะคะ ภาคอีสาน ก็จะเริ่มช่วงดึกๆของวัน เสาร์ที่ 19 กันยายนนะคะ ทางช่วงอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญ ก็จะมีสีเหลืองเข้ามาก่อนนะคะ นั่นคือฝนตกหนักระดับหนึ่งค่ะ ช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มหนักขึ้นมากเลยนะคะ มีจุดสีแดง ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูถึงพื้นที่จังหวัดนะคะ อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร มุกดาหารค่ะ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนมนะคะ ก็จะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆค่ะ จะเริ่มจากอีสานตอนล่างฝั่งสปป.ลาวก่อนนะคะ สักประมาณเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 20 นะคะ ก็จะไปเน้นทางอีสานตอนบนค่ะ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม บึงกาฬ อุดรธานีในช่วงนี้นะคะ ที่เป็นสีเหลืองแดงค่ะ ส่วนภาคอีสานจังหวัดอื่นๆไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกหนักนะคะ ก็อาจจะได้รับอิทธิพลฝนตกเหมือนกันนะคะ มีฝนตกแต่อาจจะไม่หนักช่วงที่ไม่หนักเท่าช่วงที่เป็นสีแดงเหลืองค่ะ ไปดูช่วงเย็นวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงค่ำช่วงเย็นนะคะ สีก็จะอ่อนลงแต่ยังคงอยู่ในช่วงอีสานตอนบนค่ะ บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี หนองคายเลย นครพนมค่ะ ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงดึกๆเข้าเช้าวันจันทร์ก็ยังคงอยู่แถวอีสานตอนบนค่ะ แล้วก็จะเริ่มได้รับผลทางภาคเหนือนะคะ วันจันทร์ที่ 21 กันยายนค่ะ ก็จะเริ่มไปทางเลย หนองคาย อุตรดิตถ์ น่านนะคะ เข้าทางภาคเหนือแล้วค่ะ อาจจะซ้ำจังหวัดเดิมที่เคยได้ รับผลกระทบจากพายุซินลากูนะคะ อุตรดิตถ์ น่านค่ะ แพร่นะคะ ลำปาง ช่วงนี้ก็จะเข้าภาคเหนือฝั่งนี้ก่อนนะคะ ต่อไป ก็จะเข้าภาคเหนือมาเรื่อยๆค่ะ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็เป็นสีฟ้าปกคลุมทั้งประเทศเลยค่ะ ก็ดูได้สูงสุดแค่นี้นะคะ ณ ปัจจุบันที่แอดมินทำคลิปก็คือวันที่ 12 กันยายนค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็คอยอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ ณ วันจันทร์ที่ 21 กันยายนนะคะ ในช่วงเย็นๆ ก็อาจจะยังคงมีฝนตกอยู่ทั้งภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือนะคะ ภาคใต้ก็มีอยู่บ้างนะคะ เป็นอิทธิพลจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่แล้วนะคะสำหรับภาคใต้มีฝนตกประจำฤดูอยู่แล้วค่ะ ก็มาคอยลุ้นกันอีกทีนะคะว่าทิศทางของพายุจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะได้ลุ้นนะคะสำหรับใครที่รอคอยฝนอยู่นะคะสำหรับพื้นที่ที่แห้งแล้งมายาวนานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ และถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อไหร่นะคะ ช่องชาวบ้านตาดำๆจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปอัปเดตฝนประจำวันได้ทุกวันนะคะ อัปเดตกันเป็นรายวันเลยค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ